เวลา fail
เออ ยังไงครับคำว่า failure ช่วยอธิบายให้ฟังได้ไหมครับ
แปลเป็นไทยผมอาจจะ ไม่มั่นใจมากนะครับ
ฟังก์ชันก็ได้ครับอธิบายฟังก์ชันก็ได้ให้ทุกคนจำคำนี้ไปเลยเพราะว่าในอุตสาหกรรมก็เราจะใช้คำนี้ถูกไหมครับ
ครับผม
อ่าครับ
failure ผมไม่แน่ใจว่าถ้าคำที่ถูกต้องเป็นภาษาไทยอาจจะเป็น ความผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเมื่อเกิดความผิดปกติของตัว Control Valve ของเราเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของ Air Fail
อ่า
หรือ Signal Fail เนี่ยเขาก็จะทำงานในสถานะที่ ไม่มี Air หรือไม่มี Power เข้ามาจ่าย นั่นเท่ากับว่าเขาจะกลับสู่ สถานะที่เป็นกลไกทาง mechanic อะครับ อย่างในภาพนี้เนี่ย
อ๋อ
Air to Open
ครับ
เมื่อ Air fail หรือ Power fail หรือ Signal fail เนี่ย
โดนสปริงลง
โดนสปริงดันกลับมา
ดัน
เพราะว่าเมื่อ fail positioner เขาจะ เว้น Air ออกทั้งหมด นะครับ เท่ากับว่า
อืม มันจะไม่ล็อกแอร์ไว้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถ้า
หรือแล้วแต่ฟังก์ชัน
ที่คุณครับแล้วแต่ฟังก์ชันอีกครับ คือใน failure mode มันก็จะมี fail close อย่างในภาพนี้ก็จะเป็น fail close นะครับ เพราะว่ากลับโดยสปริง fail open ก็จะเป็นด้านตรงข้ามกัน
อืม ครับ
หรือเป็น fail lock last position ก็คือ
อืม
ล็อกอยู่ที่เดิมเลย มันก็จะมีอาจจะมีอุปกรณ์เสริมเพื่ออย่างที่ผมเล่า ทฤษฎีของเขาให้ฟังนะครับ ล็อกไว้เพื่อไม่ให้ลมถูกระบายออก มันก็จะหยุดณสถานะ
อ่า
นั้นๆได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอสรุปนิดหนึ่งก็คือว่า